ทำนายดวงชะตา ราศีเมษ หลังราหูย้าย 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เป็นช่วงที่ผลแห่งความดีที่เคยสั่งสมมา กำลังเริ่มส่งผลชัดเจนมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในความดีของคุณ และพร้อมให้การสนับสนุนในสิ่งที่ต้องการ ก่อนจะสิ้นปีควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ การจะทำอะไรด้วยความประมาท พลั้งเผลอ อาจนำมาซึ่งอันตรายเรื่องอุบัติเหตุ ตลอดจนปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคู่ครอง คนรัก และบุคคลใกล้ชิด ราหูโคจรทับเรือนดวงชะตามาครึ่งปีแล้ว จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นี้ ซึ่งราหูทับราศีเมษปกติแล้ว มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่มันจะมีดีอยู่ด้วยตรงที่มันต้องสู้ไม่ถอย ต้องลุย หลัง 17 ตุลาคม ชาวราศีเมษจะรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จบนความเริ่มต้นอย่างตั้งใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ